สวัสดีครับ สนคนอีสาน ชาแนลครับ มื้อนี้ก็อยู่บ้านเช่นเคยครับ กำลังจะไปเฮ็ดยำบักยม ไปฝากซุมรถดัมรถแมคโครนะครับ เดี๋ยวตอนนี้บักยมเฮาไปเก็บมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเห็นวิธีการทำยำบักยมแบบง่ายๆ สูตรของสนคนอีสาน ชาแนลครับ นี่นะครับ บักยม บักยมนี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับ ผึ่งไว้ให้แห้งเรียบร้อย ขั้นตอนแรกที่เราทำ เราต้องมาเบิ่งก่อนว่าเครื่องปรุงมีหยังแหน่ นี่นะครับ มีพริกป่น มีน้ำตาลทราย มีผงชูรส หรือก็เกลือนะครับ วิธีการทำ เราตวงไว้อย่างที่เรียบร้อยแล้ว บักยมก็ประมาณนี้ ประมาณ 1 กิโลนะ เราก็ผึ่งล้างเรียบร้อยแล้ว เราเทลงไปเลย อันดับแรก เทบักยมลงไป น้ำมันจักหน่อยนะครับ ขั้นตอนที่สอง เฮาเฮ็ดแบบสูตรแบบสนคนอีสานง่ายๆครับ เครื่องปรุงเฮาตวงไว้ที่เรียบร้อยแล้ว น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ พริกผง 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือช้อนครึ่ง แล้วก็ผงชูรส 1 ช้อน แล้วก็เฮาต้องคนให้เข้ากันซะก่อนนะครับ นี่คือสูตรของสนคนอีสาน เฮาใส่ให้มันคน คน คน เฮาสิบ่ไปใส่ในนั้น เฮาผสมกันให้มันดีเรียบร้อย สูตรง่ายๆครับ สามารถเฮ็ดกินได้ ผสมกันเข้ากันแล้วปุ๊บ เฮาคน คน คน คนแบบนี้ครับ มันเข้ากัน ปึ๊บ ปึ๊บ พอเข้ากันแล้ว เทลงไปเลยครับ นี่ ทรงแบบนี้นะครับ ยำบักม่วง แบบนี้มันจะได้เข้ารสชาติ บ่แม่นยำบักม่วง ยำบักยม ขนาดเฮ็ดบักยมนี่ว่ายำบักม่วง ปุ๊บ นี่จะได้เข้าพริกเข้าเกลือ ขอโทษ ขออภัยครับ มือมัน <laughs> ถือกล้อง น้ำมันก็สิออกครับ คนไปเรื่อยๆ นี่ครับ ที่นี่ สีสันน่ารับประทานนะครับ กินแล้วน้ำลายแตกนะครับ ขอชิมหนึ่งลูกเด้อ สุดยอดครับพี่น้อง สูตรยำบักยม สูตรคนอีสาน เดี๋ยวเราไปติดตามว่าเราสิเอาบักยมไปฝากเพิ่น ฝากรถดั้มรถแมคโครครับ เดี๋ยวสิไปแพ็คใส่ถุงแล้ว เดี๋ยวสิเอาไปให้นะครับ ถ้ากินเด้อแมคโครรถดั้ม นี่ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราใส่ถุงนะครับ สี่ถุง สิไปฝากทีมงานรถดั้มรถแมคโครนะครับ ใส่ถุงไปครบสี่ถุง เอ้า เหี่ย หลุด ยำบักยม อาหารพื้นบ้านครับ กินง่ายๆครับ บ่ต้องซื้อ บ่ต้องเสียเงินครับ เป็นที่ของฝาก เดี๋ยวไปด้วยมอไซค์คันนี้แหละครับ เขาอยู่บนนา ตามไปเบิ่งครับพี่น้อง เขาว่าเขาอยู่นาโคกครับ ทางนาเรานาโคกครับ เส้นทางไปนาก็ต้องไปได้หลายทางครับ แต่ว่าเฮาสิขึ้นไปเส้นหัวบึงนะครับ เขาเอิ้นหัวบึง ก็คือนี่คือบึง บึงชัยวารีนะครับ แต่ว่าเฮาสิไปเส้นหัวบึง ก็คือหลังบึงนี่แหละครับ หม่องเก่าที่เฮาไปเบิ่งใบยาง ตลอดสองข้างทางก็จะมีเนี่ยครับ เป็นบึง มีทุ่งนา มีต้นยูคาข้างๆของหนทาง อันนี้ก็เป็นบ้านพ่อใหญ่คมนะครับ อยู่ติดกับสวนยาง ติดกับไฮ่นาเพิ่น ทางลัดครับ เส้นทางลัดไปบ้านจำปา หรือกลับบ้านหนองบัวก็ได้ครับ เส้น นานะครับ บักยม บักยมหยิบเอาถุงหนึ่ง
อะไร
มะยม
โอ้ย บ่เจ็บท้องเลย
บ่เจ็บดอก
โชเฟอร์เลย เขาถามหาเลยเนี่ย
ผู้ใด บ่รู้จักผู้ใด บ่รู้จักเขาเจ้า โอ้ นะครับ แมคโครเพิ่นมาแต่พักกินข้าว รถดัมครับ เพิ่นลอกนา โอ้ หม่องนี้งามครับ มื้อนี้ขุดเป็นสระ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าเพิ่นสิขุดสระหม่องใดนะครับ โอ้ นี่บ่ ร่องนี่จะขุดเป็นสระนะครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว หม่องนี้ โอ้ย รถดัมซิ่ง มีแต่เพลง ฮาด ฮาดบักยม มาฝาก เอามาให้แหม บักยมมา บักยมมาให้ ให้อีบุกนะ มีหลายถุงอยู่ในนั้น วิ อีบุก โชเฟอร์แมคโคร หล่ออยู่แต่ว่ามีเมียแล้ว ขี้กาก ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ